ที่ 9จำแนกหลักธรรมคำสอนออกเป็นขันธ์ธาตุอายตนะ และตอนนี้ก็สวดสาธยายเป็นพุทธานุสติบทแรกอิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาหังตามตำนานท่านบอกไว้อย่างนั้น แต่ถ้าวัดไอ้ปากน้ำท่านเอาสัมมาอรหังเดียวสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมานี้ก็ได้ อรหังแปลว่าห่างไกลจากกิเลส1,500ตัณหา108ดับกิเลสพร้อมทั้งวาสนา หักกรรมคงที่จะเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆไม่มีไม่ทำกรรมชั่วในที่ลับแล้วก็ ควรละปัจจัยไตยธรรมของสวดเทศนึกถึงความหมายของคำว่าอรหัง สวดไปแล้วก็เอาน้อมคุณธรรมของท่านมาไว้ในจิตในใจ แล้วก็เจริญพุทธานุสติอันนี้มีประโยชน์มาก เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาไม่สบายก็นึกถึงเนี่ยสัมมาอรหังอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาอรหัง พุทโธก็ได้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสวดไปก็รู้ความหมาย ใจก็อยู่ในพุทธคุณก็ป่วยเจ็บ เวทนาก็กล้าก็เป็นเวทนาที่น้อยลงหรือไม่มีเวทนาเลยมีสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้แล้วก็หมดไปรู้แล้วก็หมดไป ก็พระใหม่พยายามฝึกบวชนานกรรมฐานพยายามฝึก สวดพุทธานุสติเวลาว่างก็มานั่ง ที่เนี่ยที่บรมธาตุเจดีย์ นั่งก็ประมาณ1 ชั่วโมงวันละ30 นาที ภาวนา เจริญพุทธานุสติ9 บทบทใดบทหนึ่ง หรือได้ทั้ง9 บทก็ยิ่งดีสวดไปอิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควาสุคโตอิติปิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรพุทธมสารถิอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภควาภควาติได้9 บท แต่ไปดูในมนต์พิธีในธรรมเช้าแปล คำนั้นแปลว่าไง วิชาสัมปันโนแปลว่าถึงพร้อมในความรู้ความประพฤติสุขโตไปดีแล้วไปดีมาดีอยู่ดีโลกวิทูรู้แจ้งโลกอนุตตโรสุสารติเป็นผู้พ้นทุกข์หาเป็นผู้ สัทธาเป็นผู้บริสุทธิ์ ภควาแปลว่าฟังแล้วจะเราเป็นธรรมเป็นพระอรหันต์โลกนั้น ผมไม่เป็นมาโลก สวดแล้วก็นึกถึงพร้อมถึง เรียกว่า เจริญพุทธานุสติให้มีประโยชน์มากฝึกให้ชำนาญเวลาใกล้จะดับจิตใกล้จะตายจากโลกนี้ไปก็รู้ รูปนามมันจะแล้วก็นึกถึงพุทธคุณโตกลับไปกลับมากลับมากลับไป จิตก็ อยู่กับอารมณ์ แล้วก็ไม่ไปรับรู้เวทนาเวทนาก็เลยปวดก็เรื่องเวทนา เพราะว่าเวลาจะดับจิตมันธาตุทั้งสี่จะแตกธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจะแตกจะมีเวทนามากเวทนาแรงกล้ามากถ้าเราไม่ฝึกไว้ ก็ลืมสู้ไว้สู้เวทนาเหล่านั้นฝึกเอาไว้ก่อนตาย หัดตายแต่ก่อนตาย เอาสวดพร้อมกันสัก3 เที่ยว สวดเป็นอย่างอิติปิโสภควาอะระหังจบหนึ่งอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธจบหนึ่งอิติปิโสภควาวิชาญสัมปันโนอิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควานุตโตปุณณติอิติปิโสภควาสัทธาเทวสานังอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภความันมีเก้าบทนะเก้าบทสวด